ทำไมพวงมาลัยมันแปลกๆ หมุนแล้วมันรู้สึกเหมือนติดๆ เกิดอะไรขึ้น มาดูกันเลยค่ะ จำได้ไหมคะว่าตอนออกรถใหม่ๆเนี่ยเรานำไปให้หลวงพ่อท่านเจิมไว้ นี่ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากๆเลย ไม่ควรที่จะผูกไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปพันกับตัวแกนของพวงมาลัย อาจจะทำให้พวงมาลัยเนี่ยติดขัด แล้วก็ทำให้เราบังคับคอพวงมาลัยได้ยากขึ้นค่ะ และเพื่อความอุ่นใจของสายมูนะคะ ถ้าหากต้องการที่จะเก็บผ้ายันสายสิญจน์ผ้าสามสีต่างๆไว้ในรถก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างกรณีถ้าเป็นผ้ายันแบบนี้นะคะ เราไม่ผูกที่คอพวงมาลัย แต่เราสามารถพับแล้วก็เก็บหนีบไว้กับตัวม่านบังแดดตรงนี้ก็ได้ หรือจะใช้ไอเทมเสริมก็ได้ค่ะ เป็นตัวคลิปยึดอย่างนี้นะคะ หนีบเข้ากับม่านบังแดดตรงนี้นะ แล้วก็เอาตรงพวกสายสิญจน์หรือผ้ายันต่างๆ หนีบไว้ก็ได้ค่ะ เพียงแค่นี้การขับขี่ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายและปลอดภัยค่ะ